ครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ทำงานทั้งงานวิจัยและงานวิชาการโดยเฉพาะการแต่งตำราทางด้าน Finite Element มาค่อนข้างเยอะเลย 10 กว่าเล่มครับทั้งตำราไทยและเทศที่นั่งอยู่บนโต๊ะเนี่ยครับ แล้วผมพบว่า ตำรา เหล่านี้เนี่ยเรียนกันในมหาวิทยาลัย เป็นการเรียนทฤษฎี SolidWorks เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่เข้ามาแล้วช่วยวิศวกรว่า based on ทฤษฎีเช่นนี้เราจะได้ solution ในลักษณะนี้ก็คือก้าวกระโดดนำไปสู่ผลลัพธ์ที่มีความชัดเจนเลยครับ ดังนั้นผู้ที่ศึกษาเข้าใจพื้นฐานในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นบันไดขั้นแรกๆเลยทำให้เขาเกิดความมั่นใจในการวิเคราะห์ปัญหาทางวิศวกรรมที่อยู่ในระดับสูงขึ้นไปครับ ผมคิดว่า น่าจะเป็นหนังสือภาษาไทย เล่มแรกนะครับที่บรรจุเนื้อหาทางทฤษฎีของ CAE Computer Aided Engineering ซึ่งประกอบย่อยไปด้วย Finite Element และ Finite Volume Method ครับ พูดในเบื้องต้นแบบนี้อาจจะลึกซึ้งลงไปหน่อย แต่มันเป็นพื้นฐานที่นักวิจัยหรือวิศวกรทุกวันนี้ใช้ในการวิเคราะห์ออกแบบงานต่างๆทางวิศวกรรมครับ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อนักวิจัยหรือนักวิเคราะห์เข้าใจกระบวนการในการออกแบบแล้ว ผลงานที่เกิดขึ้นจะมีประสิทธิภาพสูงสุด หนังสือเล่มนี้เนี่ยประกอบด้วย พื้นฐานความรู้ทางวิศวกรรม ในหลากหลายสาขาครับ เริ่มตั้งแต่สาย Solid Mechanics โครงสร้างของแข็ง ถ้าลึกลงไปในรายละเอียดอีกหน่อยก็คือบรรจุด้วยบทต่างๆ ที่วิเคราะห์การโก่งตัวของคาน beam การโก่งตัวของแผ่นบาง plate การเสียรูปของ Solid ใน 3 มิติ การเสียหายการประเมินอายุเป็น field ทางด้าน Solid Mechanics นะครับ หนังสือเล่มนี้ยังครอบคลุม field ทางด้านการถ่ายเทความร้อน ซึ่งผมคิดว่ามีประโยชน์มากเลยก็คือว่าวิเคราะห์ว่าอุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลงในระดับใดบนวัตถุต่างๆกัน รวมไปถึงเนื้อหาทางด้านความเค้นอันเนื่องมาจากความร้อนและการไหลครับ การไหลนี่ก็ทุกวันนี้ก็ คนก็ลงไปวิเคราะห์กันเยอะเลย การไหลแบบปกติที่เราเห็นการ flow ของอากาศในห้องแอร์ รวมไปถึงการไหล ความเร็วระดับสูงมาก ๆ ทีเดียวก็ SolidWorks เนี่ยเขาสามารถที่จะทำได้ หนังสือเล่มนี้เนี่ยประกอบด้วย 2-3 ส่วนนะครับในส่วนของการนำเสนอนะครับ ในแต่ละบทเนี่ยจะเริ่มจากพื้นฐานคณิตศาสตร์ differential equation ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญมากในศาสตร์นั้นๆนะครับ แล้วจากนั้นก็นำเสนอ สมการทางด้าน finite element ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ SolidWorks บรรจุลงไปในซอฟต์แวร์ของเขา ถัดจากนั้นเนี่ยจะเป็นตัวอย่าง ที่เรียกว่า academic example หมายถึงว่าในแต่ละศาสตร์เนี่ย แกจะยกตัวอย่างที่ง่ายที่สุดง่ายมากๆเลย แล้วก็บอกให้ผู้เรียนรู้เนี่ย เหมือนกับจับกฎเลยครับ ทีละขั้นทีละตอน ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยจะสอดคล้องกับสิ่งที่เรียนรู้ในมหาวิทยาลัย และส่วนสุดท้ายของแต่ละบทเนี่ยเป็นแอปพลิเคชัน การประยุกต์ใช้ ก็คือเมื่อรู้ศาสตร์เช่นนี้แล้วเนี่ยเราจะไป analyze การสั่นของตัวรถได้อย่างไร เราจะไปวิเคราะห์อุณหภูมิในลูกสูบเครื่องยนต์รถยนต์ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นในแต่ละบทเนี่ยจะมีความสมบูรณ์ ในตัวเองครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า 2-3 ส่วนครับ ส่วนแรกก็คือจะยกระดับผู้ที่เคยใช้ SolidWorks ในอดีตมาก่อน จาก CAD CAD Computer Aided Design ยกระดับขึ้นมาเป็น CAE CAE Computer Aided Engineering ให้มีความรู้ ปิดช่องว่างระหว่าง CAD กับ CAE ครับ เขาจะได้มีโอกาส มีศักยภาพในการออกแบบงานขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ อันนี้ ก็เป็นสิ่งที่บรรจุอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับ ผมและ คุณเศรษฐวัฒน์ก็ค่อนข้างภูมิใจ เพราะว่าเราอยู่ใน field นี้ มาระยะ ใหญ่ ๆ ทีเดียวนะระยะนานทีเดียว แล้วเราพบว่าการประดิษฐ์หรือเขียนหนังสือในลักษณะเช่นนี้เนี่ยจะช่วยยกระดับศักยภาพการออกแบบของบุคลากรในประเทศไทยครับ